อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด Hari ini kita ada dua masalah yang saya nak soal buat kita semua. Satu mengenai dengan semaya, dua mengenai dengan waktu semaya yang dikira dikira syak oleh setengah ikhwah kita. Masalah semaya ni, เรื่องละหมาด ถ้าพวกเราละหมาดแบบไม่มีวิญญาณ ada ruh, มันก็ต่างกันอย่างไรคนที่ ถูกโดน แยกกุ้ง กับเราละหมาดต่างกันที่ไหน เพราะเราไม่ได้รู้สึกว่าเรากำลัง เข้าเฝ้าอัลลอฮ์หรืออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ในเมื่อเราอยู่ในสนามเขาบอกอ้าวแยกกุ้งสิบครั้งเราก็แยกกุ้งสิบครั้ง มันต่างกันไหนกับเราสุญูดสิบสองครั้งไม่ได้ต่างกัน เพราะเรามีความรู้สึกเดียวกัน มีความรู้สึกว่าเหมือนกับถูกโดนโดน ลงโทษละหมาดนี่คือโดนโดนลงโทษนะอูซุบิลลาฮิมินดา เลยก็ขี้เกียจ ไม่รู้ละหมาดให้ใคร เพราะยุมินูนะบิลฆอยบคงไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ ไม่ได้คิดว่าอัลลอฮ์อยู่กับเรา ไม่ได้รู้สึกเลยถ้ารู้สึกเราก็ไม่ไม่อ่านกุรอานแบบนั้นแหละถ้าเรารู้สึกรู้สึกเราก็อายอัลลอฮ์ ไม่ละหมาดแบบชุยๆ เพราะเราอายอัลลอฮ์ อัลลอฮ์กำลังมองเราดู นั้นคนที่มีความรู้สึกแต่ว่าพวกเราไม่ค่อยอยู่อย่างนั้น บางทีก็ละหมาดไม่รู้อยู่อะไรเขาไม่รู้สึกอะไรสักอย่าง ถ้าอย่างนั้นละหมาดคือบทลงโทษ พอมีคนก็เขาละหมาดไม่มีคนก็เขาก็ไม่ทำเพราะลงโทษ ถือว่าลงโทษ อันนี้นะเขารู้สึกว่ากดดันนะ ป่วยก็ต้องละหมาดเอ้รู้สึกกดดันจริงๆก็ป่วยละหมาดนั่นคือเราะห์มัตจากอัลลอฮ์เพราะละหมาดคือเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ เราต้องอาศัยอัลลอฮ์ทุกอย่างชีวิตเราทุกมิติชีวิตเราต้องอาศัยอัลลอฮ์ทุกอย่าง ในเมื่อเราถ้าไม่ให้โอกาสเราป่วยไม่ให้โอกาสละหมาดแสดงว่าเราต้องเสียใจอัลลอฮ์ ทำไมให้เราป่วยล่ะ ถ้าเราไม่ป่วยเราได้ละหมาด ถ้าไม่ให้โอกาสกับคนป่วย ทำการละหมาดด้วย นี่ข้อที่หนึ่งแสดงว่าเรากำลังถูกลงโทษทุกวันเลย ก็ ไม่รู้สึกว่ามี รส มีความรู้สึกที่ชื่นใจได้ละหมาด Ni adalah benar-benar kita budak-budak sekolah khususnya. Dia lari semua. Abang yang เหมือนกับลงโทษป่ะไปลงถูกลงโทษที่มัสยิดหน่อย ก็ลงโทษ ให้เร็วเหมือนกับเราแจ็คพุ่งสิบครั้งให้มันเร็วที่สุดให้ปลอดจากลงโทษ นั่นคือ จริงหรือเปล่าพวกเรารู้สึก อย่างนั้นหรือเปล่าถ้าไม่รู้สึกอย่างนั้นก็ดีถ้าอย่างนั้นแย่มากเลยพวกเรา ต้องรีบออกจากความรู้สึกเหมือนกับถูกลงโทษ ลงโทษนั้นดี เพราะเขาต้องทำหน้าผู้บังคับบัญชาเขา เราทำอย่างนี้เหมือนกับคนบ้าจะมากกว่าคนลงโทษอีกนะอยู่ทำคนเดียวไม่รู้ใครใช่สิอย่างนี้ คนบ้าเขาก็ทำไม่รู้สึกอะไรสักอย่างพูดก็พูดคนเดียว อ่านฟาติฮะห์ให้จบเร็วๆเพราะพูดคนเดียว คนบ้าจะ ใกล้กว่ากับถูกลงโทษอีกยิ่งยิ่งแย่กันใหญ่แล้ว นะมันยิ่งไปกันใหญ่ละ นะถ้าลงโทษมันก็พอเป็น คนยังยังยังอยู่ในสติปัญญาที่ดีถ้าคนบ้านี่แย่มาก นี่คือละหมาดของพวกเราวันนี้ อยู่ในสภาพอย่างนี้ เลยก็ ไม่ค่อยจะมาละหมาดเท่าไหร่ จะหาจะหาละหมาดแบบลงโทษรีบๆได้ไหมที่ห้องอ่ะลงโทษรีบๆทำที่ห้อง สี่รักอะห์นี่แค่หนึ่งนาทีพอแล้ว ไม่ต้องมา ช้าอิหม่านอ่านละหมาดช้าสุญูดช้ารอกอช้า ยิ่งหนักมากรับลงโทษแบบนี้ยิ่ง <laughs> ยิ่งหนักมากหรือเปล่า ถ้าทำรายการอะไรนะรายการลงโทษที่ห้องจะได้สบายกว่า จะได้จบเร็วๆลงทำลงโทษ บทลงโทษจากใครก็ไม่รู้ใครให้เขาทำอย่างนี้ก็ไม่รู้ ไม่มีผู้บังคับบัญชาเขาก็ไม่รู้สึกว่าอัลลอฮ์ให้ทำอย่างนี้ เพราะเขาไม่รู้สึกว่าอัลลอฮ์อยู่กับเขา นี่คือ สิ่งสำคัญนะคิดแบบนี้พูดเห็นเล่นๆแต่ว่าสำคัญมากๆมันอยู่ที่เราอันนี้ ถ้าไม่อยู่ในนี้ทำไมเราต้อง ต้องขี้เกียจอ่ะทำไมต้องขี้เกียจขี้เกียจเพราะเราไม่รู้สึกว่าอัลลอฮ์อยู่กับเรา ถ้าเรารู้สึกว่าอัลลอฮ์อยู่กับเราไม่มีขี้เกียจ สองคำถามเกี่ยวกับเวลาละหมาดวันนี้อุสตาซได้รับเทเลโฟน โทรศัพท์มาจากคนในจังหวัดยะลาคนหนึ่ง เมื่อวานเหตุการณ์เมื่อวานมีมุอัซซินอาซัน เที่ยงครึ่งแล้ว สิบสองสามสิบ นาที เขาก็จับ ดูสุโตของมัสยิด ตะวันตกกับตะวันออก ยังไม่เห็นว่า ตะวันคลอย ยังไม่เห็นเลยเห็นว่าตะวันยังอยู่ทางทางตะวันออกอยู่ ยังไม่ gelincir matahari นี่คือปัญหา สิบสองครึ่งแล้วจริงๆก็ในปฏิทินบอกว่า สิบสอง ยี่สิบสาม นาทีวันนี้ สิบสองครึ่งยังไม่ อะไรนะเงาของ ไม้นี่ยังไม่เห็นทางนี้อยู่ยังไม่เห็นทางตะวันออก ยังอยู่ทางนี้อยู่เงา นี่คือปัญหาขอฝากนักดาราศาสตร์พวกเราด้วยอาจารย์เฮงด้วยเฉพาะ เข้าหรือยังซุฮรีเดี๋ยวนี้เบลเลนก็เคยบอกให้ผม ครั้งหนึ่งแล้ว อาจารย์อาจารย์ ซุฮรียังไม่เข้าเวลา ซุฮรีง่ายมากไม่เหมือนกับเวลาอื่นเอาไม้ดูตั้งไว้ตรงนั้น ถ้ามีเงาทางตะวันออกแสดงว่าเข้าซุฮรแล้วถ้ายังไม่มีแสดงว่ายังไม่เข้า ลองดูทำพวกนี้ดูนะ ลองใครจะทดลองดูก็ได้ แล้วฟังอาจารย์มุอัซซินอาซานแล้วก็เข้าเลย ธรรมดามุอัซซินอาซานก็ก่อนเที่ยงครึ่ง เพราะเดี๋ยวนี้ก็เที่ยงยี่สามนาทีก็เข้าแล้ว ปฏิทินนี้ไม่ทราบใครทำก็ไม่รู้เราก็ตามแบบบอๆอย่างนั้นไม่รู้ไม่ได้คิดว่าถูกหรือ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 ผิด นี่สิ่งอยากจะฝากให้พวกเราเป็นมหาวิทยาลัยต้องไปแก้เรื่องนี้เป็นฝ่ายรับผิดชอบเป็นเขาเรียกว่าสูงสุดของวิชาอิสลามนะต้องรับผิดชอบต้องรับผิดชอบจริงจังด้วยนะอัสรีก็เหมือนกันอัสรีนี่ถ้าสมมติว่าเงาของ ไม้เท้านั้น ยัง ไม่เกิน ความยาวของไม้เท้านี้แสดงว่ายังไม่เข้า ถ้าเกินถึงเข้าได้ใช่ไหมนี่เวลาอัสรีลองลองเช็คพรุ่งนี้สองเวลานี้ให้ดีกับเวลาที่ปฏิทินบอกว่าเข้าเวลาแล้ว ถ้าอย่างนั้นถ้าผิดเราต้องไปแก้แล้วก็ต้องสร้างความบรรทัดฐานใหม่ปฏิทินนี้เท่าที่ผมรู้ถ้าของบ้านเราก็แค่คอเลตทำคนเดียว คอเลตแกก็ไม่ได้เรียนดาราศาสตร์อะไรสักอย่างดูแบบ พวกเราก็ตาม ความรู้มีแต่ว่าไม่ได้ใช้เอานะ ถ้าอย่างนี้เป็นความจริงเหมือนกับที่เขาโทรมาหาอุตสาวันนี้แสดงว่าเราต้องรับผิดชอบมากเราบาปมหาลัยอิสลามรับผิดชอบหน้าอัลลอฮ์เป็นคนแรก